เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีเกมฟรีมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เกมนี้ครับ Assassin's Creed China นะครับ โอ้โห แจกฟรีนะครับ ช่วงตรุษจีนนะครับ เรามาเล่นของฟรีกันดีกว่านะครับ ของเสียตังค์เราไม่ซื้อนะฮะ เปลืองตังค์นะครับ แค่เกมฟรีนี้เราก็เล่นกันได้ทั้งปี ไม่มีวันหมดกันแล้วนะครับ Assassin's Creed Chronicles China ภาคนี้มี 3 ภาคนะครับ มีรัสเซียกับมีอินเดียด้วยมั้งฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ China เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาแจกกันฟรีต้อนรับตรุษจีนนะครับ แจกกันถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหลดรีบเข้าไปโหลดเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว หมดอดสิทธิ์แล้วจะเสียใจนะฮะ วันนี้เรามาลองเล่นให้ดูกัน คร่าวๆดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ option ไม่มีให้เลือกมากครับ ปิด VSync Full Screen Resolution เป็น 2K แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีกราฟิกอะไรให้เลือกนะฮะ Extra นี้เขามีชุดแถมมาให้นะ ขนาดตัวให้โหลดฟรีเขาก็แถมมาให้ ดาบทองครับ กับชุด Assassin's Creed นะฮะ แล้วก็ ใส่ซะเลยมา control คงไม่มีอะไรครับ โอเค เมื่อพร้อมกันแล้วเราก็มาลุยกันเลยดีกว่า นะฮะ เพราะ ความเก่งระดับเราเลือกโหมดอื่นไม่ได้ ให้เล่นได้แต่ normal นะฮะ เล่นครั้งแรกนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ประเทศจีน ปีคริสตศักราช 1526 ที่เหลืออ่านกันเอาเองไปเลยแล้วกัน <laughs> อย่างนี้ก็ได้แหละครับเนี่ย
The box is empty, or should I say,
กล่องมันว่างเปล่า
incomplete.
มันไม่มีอะไรเลย
Where is the rest of it?
ที่เหลืออยู่ที่ไหนของที่เหลือ
We know who you are.
เรารู้ว่า คุณเป็นใคร
We know who you were.
เรารู้คุณมา จากไหน
Come far for someone who was merely once a concubine.
คุณเป็นใครมา ก่อน คุณมาทำอะไร
I will ask you again, assassin.
จะถามคุณอีกครั้ง
What is this box?
กล่องนี้มันคืออะไร
Where did it come from, and what is its purpose?
มันมาจากไหน แล้วมันใช้ทำอะไร มันคือ Paradox Box ของไซอิ๋วหรือเปล่าครับ
Why continue to resist us?
ทำไมถึงต้องมาต่อต้านเรา
Look around you. No one is coming.
ดู รอบๆคุณสิไม่มีใครมาช่วยคุณหรอก
We wiped out your order. There is no escape from here.
เรากำจัดพวกนั้นไปหมดแล้วไม่มีทาง
Why would I want to escape?
หนี
I am exactly where I want to be.
ทำไมฉันจะต้องหนี หรอ ฉันมาอยู่ในที่ที่ฉันอยากจะอยู่แล้ว
Such arrogance!
ช่างยโสยิ่งนัก
Ma Cheng will make you talk.
เดี๋ยวท่านอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะจะทำให้
Let him try.
No wonder your kind fell so far.
แกพูด เอง
My kind isn't
เดี๋ยวใส่หูฟังก่อน เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าไมค์แล้วตีกันฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ย โอ้ยพากันอย่างนี้เลย มาฮะ The Escape การหลบหนีนะฮะ เอาง่ายๆฮะภารกิจแรกเราต้องหนีให้ได้นะครับ รางวัลคือได้เงิน 100 บาทนะครับ
Time to get out of this cage.
ถึงเวลาที่จะต้องออกจากกรงขังนี้แล้ว กระถีบ ถีบ สองถีบแตกอ้อ โอ้โห กราฟิกสวยงามมากเนี่ย มันไม่มีให้เราปรับความละเอียดนะฮะ ให้เลือกได้แต่ resolution กด D แล้วกดขึ้นทำอะไรฮะ Hold shift to sprint อ๋อ กดค้างวิ่ง Space bar jump กด W คือเดินไต่ขึ้น ไม่ได้เดินไต่ขึ้นสิ ปีนขึ้น โอ้โห กราฟิกสวยงามนะครับ ของฟรีนะโหลดมาเถอะ คุ้มๆ ขายอยู่ก็คงเป็นพันแหละครับเกมนี้ Space bar กระโดดข้ามกำแพง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
啊！是谁？
ชี้เฉใครนั่นใครอ่ะ
站在那里别动！
เจ้าจะได้เจ็บไปโต้
拜托不要！
เอ้ยอย่าปูเยี่ยวปูเยี่ยวอย่าล้อเดียวอ๋อเลือดสาด
等等。
โหดจริงๆเลย
我等等会把狗放出来咬人。
เหลนชื่อปอติงจีจะไปเยาแย่ <laughs> พูดอะไรไม่เข้าใจ เอ้า คาน น่าเล่นนะครับน่าเล่นโหลดเลยนะฮะ สนุกไม่สนุกเดี๋ยวให้ว่ากันมาดูจากคลิปนี้กันเลย กดซี่โดดลงสวยงาม โอ้โหกระโดดโคตรไกลอะ โอ้กด W ขึ้นเปิดวงล้อฮะ เดินไปตามทาง ไต่กำแพง เจอลิง หมาเห่าอ้อ
谁在那里？
ชิบเป๋ง แย่แล้ว โอ้ยมันส่องเรา กระโดดจ้ำ อ๋อข้ามกำแพงกระโดดจ้ำปับ สบาย มียามอยู่ข้างบน2ตัว กดค้างไว้จะกระโดดไกลโอ้โหอย่างนี้เลย เดินกันเท่ๆให้ไปช่วยใครวะ ให้ไปช่วย Assassin Informant ฮองหลีเว่ยให้ไปช่วยฮองหลีเว่ย แล้วฮองหลีเว่ยอยู่ไหนล่ะ แล้วใครคือฮองหลีเว่ยอ๋อ เราไปทางไหนดี มีหลายที่ให้ไปเหลือเกิน ซ้ายก็ได้ขวาก็มี เราโดดขึ้นไปได้ไหมมันไม่ให้ขึ้นข้างบนนะฮะ เราก็คงต้องลงข้างล่างก่อนสินะ อ๋อนี่ แล้วก็ ไปขึ้นทางนี้ จัมป์ กดชิปจะวิ่งเร็ว โอ้โห แล้วไงแล้วไง อ๋อคาน <laughs> ผมว่าถ้าเราใช้จอยมันจะง่ายกว่าไหมเดี๋ยวผมขอใช้จอยดีกว่าฮะ เดี๋ยว ใช้จอยน่าจะบังคับง่ายนะฮะเกมแนวนี้ เอต้องกระโดดแน่นอนใช่ แล้วอะไรวิ่งอ่ะอันนี้คานโอเค กดนี่วิ่ง โอเคสวยใช้จอยง่ายกว่าครับใครมีจอยใช้จอยเลยนะ จัม จัม วิ่งฮอเหรอ เรา ไม่ไปทางนี้ก่อนมีทางปีนขึ้นไป นี่ต้องมีอะไรสักอย่าง เฮ้ยเจออะไรอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้แม่งไม่บอก ไปเลยบินกระโดดฟ้าว เฮ้ยชิบหาย กดถอยหลัง ถอยหลังคืออะไรวะ กด L ขึ้น คานย่อง โอ้โห หลบฟับ มันมองไม่เห็นเราจริงๆเหรอเนี่ย มันช่างเป็นนินจาซ่อนเร้นเหลือเกิน ปึ๊บไป เดินไปอย่างเท่ๆ ไม่ต้องรีบ อ๋อวิธีการเล่นของเรานะฮะจะถูกประเมินความเทพนะครับแล้วก็ออกมาเป็นคะแนนของเรานะครับ เฮ้ยเปิดประตูดิ โอ้โห เรียบร้อย ยังไง คาน แยบยนต์ หลบฟับ อะไรของนาย ปึบปับปึบปับปึบปับหลบอยู่ในความมืด วิ่งเลย เรียบร้อย เหรียญทองเลยระดับความเล่น เอโดดจัม ไป ฟึบ โอเคครับเขาบอกว่า ทหาร มัน มีสายตาเหี่ยวต้องอย่าให้มันมองเห็นเรานะ เป่าปากได้ด้วยเป่าปาก LB LB ไหน เป่าไงวะ Hold LB to show the use R to อ๋อ
什么？
โอ้โห ไปชะมอเลย โอเค เป่าปากได้ แจ๋ว วิ่งเลย โคตรเทพ เฮ้ออ๋ออ๋ออ๋อ Press X or Y to assassinate เอา X เลย จับ
希望能一直都这么平静。
นี่ดูบาทาไร้เงา เตะเสยเข้าไปเปียก
这趟巡逻真是平静。
กด B เก็บศพ เอาไปทิ้งอยู่ใน ที่มืด ซ่อนขึ้นไป ซ่อนศพ โอ้โห โยนอย่างนี้เลยเหรอ โคตรเท่ เฮ้ย ตรงนี้นี่ เราจำได้ เพิ่มความดังของเสียง แล้วก็ฟีหูวู แล้วก็วิ่งไปเลย กดแล้ววะ <laughs> ลืม อย่างเท่ เฮ้ย ในนี้มีของ เศษกระดาษอะไรก็ไม่รู้
Good to have you back, my friend.
อ๋อ ดีที่ได้คุณกลับมา เพื่อนยาก จิบเป๋ง แล้วไง ยังไง X เลย จิ้ม ตายไหมไอ้น้อง เฮ้ย มีสมบัติแหละ เดี๋ยว หยิบสมบัติฮะ กด L ขึ้น ขึ้น L กดแล้วอะ อ๋อ เดี๋ยว เก็บศพ เก็บศพมาใส่ลัง อ๋อ นี่ โยนเข้าไปในโลงศพ โอเค กระโดด กระโดด เข้าใจแล้ว เล่นได้ระดับเหรียญทอง ว่ามันง่าย ลบ นี่แน่ แป้ว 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 แน่นอนนายต้องโดนรอเคลือด ปึ๊บ เข้าไปเลย โอ้โห อย่างเท่ ไป จัม ให้ไว ให้ไว กด R โอ้โห ใช้ Eagle Vision แล้วไงอ่ะ โอเค ไปดิ โดดเร็ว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  หลบ โอ้ฮ่าฮ่าเฮ้ย ไม่เห็นเปล่าวะ ฮ่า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  หนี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 เร็ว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 โอ้ย สบายบือ สะดือโบ ไม่ต้องจำเป็นต้องฆ่า เราก็ไม่ต้องปะทะ เกมนี้เน้นการลอบเร้น ไม่จำเป็นต้องปะทะ ใช้ Firecracker to stun guard กดลงเพื่อเลือกประทัด กด LB to use R to เล็ง LB to ยิง โอเค กดเลือกแล้ว กด LB แล้วก็ปา โอ้โห โคตรเท่ แล้วยังไงอ่ะ อ้าวเฮ้ย แล้วปาทำไมอ่ะ เราก็เป่านกหวีดก็ได้ดิ <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลยอ้าวไปละ ได้เหรียญทองขึ้นไปเลยไอ้น้อง ไป
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
แล้วยังไง
我会罩你，你也别忘了罩我。
เฮ้ยสงสัยต้องใช้ไอ้นี่ละ ปาประทัดใส่มัน
随时保持警戒。
นี่เลย ขึ้นไปดิ
滚！有敌人！
เอาตาย ไม่ทันฮะ ช้าไปหน่อย <laughs> alert เลย6 วิ 5 วิ 4 วิ 3 วิ 2 วิ 1 วินาที โอเค reset
这里。
อ่ะ เรียบร้อย กดผิดปุ่ม <laughs> เอาใหม่ฮะ อ๋อ เราเลือกใช้เสียงกับใช้ประทัดนะฮะ ไดโกอยู่ เริ่มใหม่ฮะ มา
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
ครับ มาเขาชื่อเป่าปู้โปเชื้อเป่าอะไรล่ะ
我会罩你，你也别忘了罩我。
เอาไปเลย
什么？
ชิมาชิมาอะไรล่ะ ชิหมูชิเหมอะไรก็ไม่รู้ ไปแล้ว เรียบร้อย อ่ะแล้วเราจะขึ้นมาทำแปะอะไรวะ เก็บไปเลยนี่หว่า
嗯，没什么。
ไม่ชัวร์ มันก็โง่ดีนะ มันมีใครปาประทัดใส่มันแล้วมันก็ไม่สนใจนะ เอาละปา ไป วิ่งหนี
我好像听到什么声音。
มันก็อย่างนี้ก็ได้ดีนะ <laughs> แล้วมันก็ไม่รู้เหรอใครปาประทัดใส่เขาเนี่ย กดอะไรนะ โอ้นี่มี2ตัว แล้วไงล่ะเนี่ย ไปละไปละ ไปเร็ว ลบ ปุ๊บ เกือบ เดี๋ยวเองจะเจ็บไม่น้อย หนี สไลด์ โอ้โห มีอะไรอะภัตตาหารเหรอ มีอะไรอยู่ในนี้ มันเห็นเราเปล่าวะ เปิดดิ เฮ้ยนี่ อ๋อ เก็บของอะได้ประทัดมา นั่นดาบอายสิทธิ์ กระบี่ไร้เทียมทาน เราต้องไปเก็บมันให้ได้
A little distraction could help me here.
ใช่แล้วเราจะ distract ไงอะ เป่านกหวีดดีไหม เป่านกหวีดมันก็เห็นเราสิวะ ประทัดอะปาประทัด ผมว่าเราต้องปาประทัดแล้วเราก็ ไปหลบอยู่ใน เดี๋ยวลองเป่านกหวีดดีอะ ปึ๊บ
什么？
ชิมะ เรียบร้อย อย่างนี้แหละ ผมว่าอ๋อ
嗯，没什么。
ผมรู้ละ
怎么回事啊？
นี่ เชื่อมาหัวชั่ว
站住！
เชื่ออะไรหรอ ลบ นี่ แบบนี้แหละ สวย ขอดาบก่อนเราได้ดาบมาเมื่อไหร่นายก็ตายเมื่อนั้นแหละ
别再靠近了。
วิ่งแล้ว นายสไลด์ลบ สวยงาม ได้ระดับเงินฮะรอบนี้ เฮ้ยยะ
My revenge can begin now.
เอาละฮะ กด Y โจมตีได้ครับ
Time to test your sword skills. Prepare to defend yourself.
กด V to block เอาเวน เอา อ๋อกดเดินหน้าพร้อม B to กั้นการ โจมตี
Remember to look for signs your opponent is about to strike.
สวยงาม นี่แน่
Yes, that's it.
ใช่แล้ว นายจะมาโจมตีเราง่ายๆไม่ได้
This time when you block, perform a rollover.
หรอก โอเคฟวบโอ้โหสวยอ๋อ เฮ้ย เนี่ย หมุน
Perfect. This tactic is also good to escape from combat.
เนี่ย แล้วมันหันหน้าไม่ได้ครับ
Attack this enemy. Show me how you strike with your sword.
นี่กด X ฟัน
Good.
นี่
Standard attacks are quick, but they deal little damage. Strike the enemy harder than that.
กด Y โจมตีหนักนี่โอ้โห
Excellent.
อย่าง โหด
Heavy attacks deal more damage. See? The enemy is now weakened. Finish him.
เสียบเลย แจ๋วไหมครับ ฟับ
Keep going.
来帮忙！啊！
ฟับ เนี่ยเสียบเสียบเนี่ย
注意！
โคตรโหด ฟัน 2 1 2จิ้มคอมา1
这里！
2ฟันโหดโอ้โห ปีนมา1 2แล้วก็ฟันแรงนี่ คอมโบฮะ
Well done, Shao Jun.
เบาๆ หนัก
Your training is complete for now.
สู้ได้แล้วงานนี้ ใครมาฟันหมด โกบูฟรันดะ เปิดประตูจ้ะ สไลด์ไอ้ไม่ทัน ทำไม <laughs> ไม่ทันอะไรวะ เฮ้ย ประตูมันปิดแล้วอะ เดี๋ยว เอาใหม่ ไปเร็วเร็ว นี่สบายสบาย ต้องทำเป็นรอบที่10 <laughs> ชะว้าว นี่แน่
我跟你说了，我根本不知道什么刺客。
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรกับนักฆ่าทั้งนั้นแหละปล่อยฉันไปเถิด แต่ละเราต้องไปช่วยฮงหลีเว่ย ให้ไปถึงฮงหลีเว่ยเซลที่คุมขังของฮงหลีเว่ย โนมาทางนี้ก่อน drop เอาเฮ้ย drop ไงวะ เออ จัม เรียบร้อย โดดได้ไกลมาก นี่เปล่าฮงหลีเว่ย ใจแล้ว คุณฮง ให้ค่า การ์ด
Stay here. I'll get the key and get you out of there.
รออยู่นี่นะฉันจะไปเอากุญแจแล้วมาจัดการ ไอ้นี่กุญแจอยู่ไอ้เหลือง ได้เลย จัดไป เอาไม่ถึง โดดไงวะ ต้องมาทางนี้ก่อนฮะ คิดว่า นี่มันออกไปแล้วยังเราต้องไปช่วยลงฮงหลีเว่ย ใจเย็น เราจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย ฮึบ ก็คงต้องมาทางนี้สินะ หลบก่อนมันเดินมา ในโฮงในเกือบโดนเราทิ้งแล้ว ฮึบ รอเดี๋ยว มาเลย ต้องใจเย็นๆอย่ารีบ เดี๋ยวมาใกล้ๆเราจะกด X เชือดมัน ถอยลงมาหน่อย เดี๋ยวมันเห็นเรา สวย อ้าวไม่ถึงเว้ย โอ้โหไม่เห็นนิ้วเราเหรอจ๊ะ มา เตะเสียบนายตายไหม ไม่เก็บศพ เก็บทำไม เก็บไปนี่อ๋อนี่ต้องลงนี่ฮะ แล้วมาปีนขึ้นนี่ หนีหัวปอเจียบป้อหลาอะไรล่ะ เดี๋ยวนายตายแน่ เฮ้ยข้างบนมีของอะ ขึ้นไปข้างบนก่อน มีประทัดฮะ เปิดประทัดกระสุนเต็ม ลงมา มันจะเห็นเราไหมนะ เดี๋ยวฆ่าไอ้ตัวนี้เสร็จแล้วเราจับมันยัด อุโมงค์ มันไม่เห็นเราครับ เร็วเร็ว จับโยนเขาท่วมถ้ำเร็วย้ำเข้าไปด้วยดีมากไอ้หนู สวยมาก ไปได้ดี เดี๋ยวเราฆ่ามันแถวๆนี้ดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวเหลืองมันเห็นนะ เดี๋ยวต้องรีบจัดการตอนมันหันหลัง ไม่งั้นไอ้ฝั่งนั้นจะเห็นเราโอ้ทำเสียงหัวก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ มา เสียบเลยเสียบเลยนายตายซะ เก็บศพ มันจะไปแล้วเจ้าหนีอะไรเล่า ไม่รู้ฟังไม่ออก ไปดีวะวะ เฮ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วถึงว่าถึงว่าไม่ถึง ฮ่าฮ่าฮ่า ไป เฮ้ย อะ ลบ ฮ่าฮ่าฮ่า เกือบไป เรียบร้อยจึก ได้กุญแจเรียบร้อย ลงทางนี้ได้ไหมเอ่ย จัม อ๋อตรงนี้ก็ได้นะจริงแล้ว
Here is the key. Escape when you can.
ไปนั่นคือกุญแจนะ ไฟ ให้ไปหาเกาเฝง <laughs> ใครคือเกาเฝงวะ ไป แล้วมันไม่พาไปหนีไปด้วยกันเหรอ เฮ้ย เจอบอส เจอบอส แทงข้างหลังก่อนเลยได้เปรียบ
Your men did not capture me, Gao Feng.
ปั๊บ
I allowed myself to be caught. I was exactly where I wanted to be.
นี่แหละ ฉัน แค่
Close enough to kill you.
ยอมให้ถูกจับเพื่อที่จะมาฆ่าแก ไอ้เจ้าเกาเฝง เป็นไงล่ะ
Where is the box you took from me?
โอ้โห
Far from your reach by now,
กล่องอยู่ไหน เอามา
Assassin.
One of your tiger brothers must have it.
มันไปแล้วล่ะไอ้หนู
No matter. I will find which one and retrieve it from his still unburied corpse.
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันจะ หา แล้วก็จะไปเอามันคืนมาเอง
Do you even know
จากศพของพวกแก
what the box is?
I know it belongs to the Brotherhood.
แกรู้ไหมว่ากล่องมันคืออะไร
How naive,
อ๋อ เจ้าจังไร้เดียงสาเหลือ
thinking you can retrieve the box.
เกิน คิดว่าเจ้าจะไปเอากล่องกลับคืนมาได้เหรอ
Thinking that killing me
คิดว่า
will achieve
การที่แกฆ่าฉัน แล้วมันจะแกจะ ได้อะไรเหรอ
Killing just one of you will not give me the vengeance I seek. You are the first of the tigers to fall,
แน่นอนการแค่แกไม่มีอะไรหรอก
but you will not be the last.
แต่ว่าฉันจะฆ่าแม่งให้หมดทุกคนนั่นละโอ้โห จบภารกิจแรกไปอย่างสวยงามงุนงุนงงงงโอ้โห level up เลยสนุกดีนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ โอเคครับ เราก็จะขอจบการ preview เกม Assassin's Creed Chronicles China ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในเกม ฟรีต่อๆ
This was once a safe place for us assassins.
ไป โอ้โห
Sung Yong's tigers
เดี๋ยวนะ ลืมเปิด
saw to the end of it.
<laughs>
Their forces surprised and overwhelmed us,
ลืมเปิดให้ดู
all but wiping out
frame rate
the Brotherhood.
โอ้โห โอ้ my god
Gao Feng's death will send a message to the Templars.
ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถือว่า
The assassins
เรา
have returned.
เล่นให้ดูกันแบบนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ The Return เดี๋ยวนะฮะ เกมนี้เนี่ย เปิดให้ดูก็ได้นะครับ frame rate มันล็อกอยู่ที่ 60 เฟรมนะฮะ ฉะนั้นRTX 3080 เนี่ย มันก็วิ่ง cap อยู่ที่ 60 เฟรมนั่นแหละ จะเปิด frame rate ให้ดูไม่ดูมันก็ 60 เฟรมเต็มๆนะฮะ สบายๆ เพราะว่าการ์ดจอวิ่งทำงานแค่ 15% เท่านั้นเองนะฮะ ส่วน CPU ทำงานอยู่ 3% 4% นะฮะ อุณหภูมิ 45 องศาสำหรับการ์ดจอและ 43 สำหรับ CPU เรียกว่าเย็นเย็นสบายฉิวๆเลยนะครับ โอเคครับ เราก็ขอจบการ preview เกม Assassin's Creed Chronicles China ให้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับที่ใครยังไม่โหลดเข้าไปโหลดฟรีเลยนะครับ ของ Ubisoft แจกฟรีนะครับ จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ